Steve Jobs ครับ นะฮะ Steve Jobs เป็น CEO แบบที่ทุก CEO ในโลกนั้นอยากจะเป็น เป็น CEO ที่เวลาขึ้นกล่าวต่อพนักงานของตนเองในบริษัทเนี่ยทุกคนปรบมือให้ เป็นผู้นำที่ได้รับ ศรัทธาจากพนักงานของตนเอง แล้วก็คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ไปทั่วโลก มีน้อยแบรนด์นะฮะ มีน้อยแบรนด์ในประวัติศาสตร์ของโลกที่สามารถพูดได้ว่ามี cult following แบบที่ สินค้าทุกชนิดที่ออกมาเนี่ยคนไปต่อแถวซื้อ เหมือนกับว่าติดยาเสพติด คนนั้นติดยาเสพติดทุกอย่างที่ jobs นั้นผลิตออกมาตั้งแต่สมัยที่เขาก่อตั้งบริษัท Apple ผลิต Macintosh ออกมาเนี่ยนะฮะ คนที่ไม่รู้เรื่องไม่เคยใช้ก็ไม่เข้าใจ เห็นแล้วก็กลัวนึกว่าเออน่ารักดีสวยดี แต่ไม่เคยลองใช้ ถึงเวลาลองใช้ติด พอติดหลังจากนั้นก็ต้องไปต่อแถวซื้อจนในที่สุดล่าสุดนี่มี MacBook Air ที่สุดแห่งโน้ตบุ๊ก iPhone กับ iPad ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกันคนไทย คนจีน คนอินเดีย ทุกประเทศทั่วโลก สังคมของโลกที่พัฒนาแล้ว สังคมของโลกที่ยากจนที่ไม่มีเงินที่จะซื้อแม้กระทั่งข้าว ในที่สุดแล้วทุกคนอยากได้ iPhone iPad หมด ทุกวันนี้ถ้าไม่มี iPhone iPad ในชีวิตของเรา ชีวิตมันไม่สนุกเท่านี้หรอกฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Steve Jobs เนี่ย เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากทางประวัติศาสตร์ เขาได้ทำให้ เทคโนโลยี ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแหละเขาไม่ได้สร้างเทคโนโลยีขึ้นมา แต่เขาทำเนื้อหาที่เป็นซอฟต์แวร์ และเขาทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ ออกมาพร้อมกับ branding และวิธีการขาย ที่โดนใจผู้บริโภคและเป็นมิตรต่อผู้บริโภค ในยุคสมัยที่ทุกอย่างมันพึ่งเทคโนโลยีหมดเนี่ย มีหลายคนที่ไม่สามารถวิวัฒนาการตนเอง ให้ใช้เทคโนโลยีได้ทันได้ เพราะว่าไม่มีการศึกษามากพอที่จะเข้าใจถึงเทคโนโลยีนั้น แต่ legacy ของ Steve Jobs เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะการก่อตั้ง Apple มันไม่ใช่การเฉพาะการที่เป็น CEO ที่เป็นตัวอย่างที่ดีของทุกคน มันไม่ใช่เฉพาะการที่ทำให้ Apple นั้นเป็นบริษัทที่มีค่าหุ้น สูงที่สุด หลายคนไม่ทราบนะฮะ Apple เป็นบริษัทที่มีมูลค่าหุ้นสูงที่สุด ตั้งแต่เคยมีบริษัทมา ในโลกนี้ มูลค่าหุ้น Apple สูงกว่า Exxon Mobil ซึ่งเป็นบริษัทขายน้ำมันยักษ์ใหญ่ที่สุดของสหรัฐ ไม่เคยมีบริษัทไหนที่มีมูลค่าหุ้น Market Cap Value สูงเท่า Apple แต่ Legacy จริงๆของ Steve Jobs เนี่ย คือ Legacy ที่ทำให้ทุกคนในโลก รัก การใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร รักการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร อยากโทรหากัน อยากกดปุ่มบน iPhone อยากซื้อ iPad มาแล้วก็เปิดคลิกคลิกดูดูเว็บนู่นดูเว็บนี้ทั้งที่ตนเองนั้นตอนแรกใช้ไม่เป็น Legacy ของ Steve Jobs คือผลิตสินค้าออกมา ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ใช้ง่ายแบบที่ไม่ต้องอ่านโบรชัวร์ นี่คือ Legacy ของ Steve Jobs เป็นคนที่เติบโตขึ้นมา แล้วก็ทำให้ คอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่อง gadget เนี่ยมันน่าใช้ นานทีปีหนจะมีคนอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสุดยอดผู้นำและผู้สร้างสรรค์ นวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่เข้าถึงประชาชนทุกชนชั้น ทุกประเทศทุกสังคมนะครับ วันนี้โลกสูญเสียคนที่ สร้างอะไรใหม่ ๆ ให้ชีวิตของเรา มีความสุขมากขึ้น